มาแล้วจ้า มื้อนี้กฤษณาก็สิพามาเลาะเบิ่งสวนครัวหลังบ้าน เพิ่งมีเวลาว่างเนาะจ้ะ ก็สิได้มาหดสวนครัวหลังบ้าน ก่อนค่ำก่อนมืด เฮาก็จะแวะมาเบิ่งต้นบักม่วงเฮาก่อน บักม่วงก็กำลังเป็นหมากจ้ะ ดกดกพี่น้อง บ่ได้ฉีดยา บ่ได้ฉีดหยังเลยจ้า หดตั้งแต่น้ำอย่างเดียว ก็นี่ก็สิเป็นต้นอีกต้นหนึ่งจ้ะ คนละสายพันธุ์ บัดนี้ก็หันมาเบิ่งแปลงผักเนาะจ้า เดี๋ยวไปเอาสายยางมาหดน้ำก่อน นี่ละจ้า ข้างหลังก็สิมีข่า เดี๋ยวหดข่าก่อนแป๊บหนึ่ง หดข่าแล้วก็สิได้ไปหดหนานผักน้อยๆ ปลูกข่าไว้พอได้ใส่ต้มไก่ ใส่แกง ใส่ต้มปลา นี่ละจ้า ก็จะรดน้ำบ้าง ไม่รดน้ำบ้าง ไคแน่ว่าข่าน่ะ ถ้าเฮาบ่รดน้ำทุกมื้อก็บ่เป็นหยัง หันมาที่แปลงหอมนะคะ หอมน่ะปลูกง่ายกว่าหมู่เด้อจ้ะ แค่เหน็บ เหน็บบ่กี่มื้อ 2-3 มื้อนี่ก็เกิดแล้ว นี่จ้า เราก็จะมารดหอม กฤษณาคิดว่าถ้าเกิดว่าหอมใหญ่แล้ว กฤษณาว่าสิเอาขึ้นฉ่ายหรือสะระแหน่อิหยังซี้ มาเหน็บใส่อีก ก็สิเป็นผักชีอิหยังซี้ล่ะ มาเหน็บใส่อีก พอให้มันเต็มแปลงเนาะ พื้นที่เฮาสิได้ประหยัดประหยัดหน่อย พู้น ทางพู้นก็สิเป็นตุ้ง ตุ้งดอกจ้ะ ปลูกประมาณ หว่านได้ประมาณ 4 มื้อ 5 มื้อนี่แหละ นี่น้องก็สิเกิดจั่งซี้เลยจ้ะ ยายมาหว่านให้ ยายมาหว่านให้ แล้วหนูก็เป็นผู้หดน้ำยาม